มาแล้วเฮ้ย เชื่อ นี่คือการลำขึ้นเตียง เฮ้ยเชื่อ และแล้วก็เปิดประตู โอ้โห เรียบร้อย แน่สับขาจังหวะเป๊ะ
ใจคอไม่ดีเลย
หมดแล้ว
ยัง อันนี้มันมาแพ้อีก เราไม่ได้ทำผู้หญิงท้องอ่ะแล้วถ้าเกิดไปผัวมาอยู่ที่เราทำไงอ่ะตายทีนี้เดี๋ยวดูก่อน
ไม่แน่ใจครับเปิดดูฉลากเหมือนกัน ไม่มีครับรอด
รอด แต่เพื่อนเราในพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจเลย และถ้าเกิดเอาฉลากมาเปลี่ยนเราทำไงอ่ะ ตายทีนี้ เดี๋ยวหลับตากระต่ายแม่มเลย
โอ้โหด้วยความฉลาดของเขาครับ เจ้าสายันเลยหลับตากระต่าย แว่ ฟังการเดี่ยวชิงจากคุณบุญเต้ย จิ้งจอกจิ้งจอกเงี้ยว เฮ้ย จ๊ะจ๊ะ หาฟังยากครับ
ไปเขาไม่เล่นอะไรกันนะ